ชอบเปลี่ยนน้ำร้อน ไม่ได้เอามาเหรอ
กำลังไปเอา
ของไปเลย
ใช้ของเพื่อนก่อน
ขอยืม
ไปไหนคนไกลไปไหน เบฟเอาไว้หลังตู้เย็นเลย หาไม่เจอ
โอ้โหไง
ไง ทำไมไม่ร้องเพลงมาลูก ดูเขายังร้องกันเลย
ของพี่แอมหมดเลย
ไอ้เหี้ย
หมดเลยเหรอ
ไม่ใช่ ถามให้แล้ว
พี่แอ๊
นี่อารมณ์ดี
ไอเนี่ยอัคคีภัยเราอะบ่าย 2 โมงใช่ปะ
ไป2 ถึง 4 ทุ่ม
พี่แอ๊มากี่โมงอะ
ไปสอง ใช่
นึกว่ามา 4 ทุ่ม
เลยไง
หนูมา 4 ทุ่มนะ
หนูไปเอาผ้าเช็ดตัวมาให้พี่อีกไหม พี่หาเจอแค่สองผืน
ไม่มาได้ปะ
ไม่ได้เอา100%ได้วันออฟด้วยนะหนู
จ้ะ
ได้โอทีเพิ่มวันพี่แก้วเขาให้แล้วนี่
ให้ คุณพ่อนี่เอาทุกช็อตแม้กระทั่งหนูผูกเสื้อ
เอาหมดเลย ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
ไหน
เพราะมันมีคนถ่ายแต่อยู่ในนู้นน่ะ นะ ถ่ายวิดีโอไว้เผื่อ คนไปดู
ตัดเสร็จยังเสร็จคนที่สองแล้วนะ
เสร็จแล้ว
โอ้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วไอ้ยะไอ้ยะ ยิ้มละ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว